ตอนนี้มีแต่ดวงดีแล้วต่อไปมีแต่ดวงดีไม่มีอุบัติเหตุแล้วเมื่อกี้เส้นไหว้หัวหมู ได้เลขด้วยเมื่อกี้สี่ห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าเจ็ด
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 ครับ แต่อย่าไปเชื่อตามผมนะ
ท่านสสสี่ห้าเจ็ดครับ
เนาะแล้วก็ฝันว่า
จ้า
อ่ามีผู้ชายชุดขาวไปบอกเราว่าจะยกศาลพระพรหม เราก็ไม่เข้าใจว่าศาลพระพรหมในที่ฝันน่ะคืออะไรเราก็ไปบอกพี่พุทธที่แกอยู่ร้านเจว่าฝันเห็นเกี่ยวกับพระพรหมบอกว่าจะยกศาลพระพรหมต่อไปจะยกศาลพระพรหมเราก็ไม่เข้าใจว่าศาลพระพรหมตรงนี้จะมียกเพราะเราไม่รู้ล่วงหน้าว่าเขาจะยกศาล แล้วพอดีผอแกไปเปิดบัญชีที่ไทยพาณิชย์แล้วแกบอกว่า เออเขาจะยกศาลพระพรหมที่สองสี่นะวันนี้เก้าโมงหึ ศาลพระพรหมเงี้ยก็เลยนึกถึงฝัน ก็เลยว่าพอมาดูก็ผู้ชายชุดขาวก็ศาลก็สีขาว ก็เลยแค่นี้แหละค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
วันที่สิบห้าค่ะ
สิบห้า
ใช่
ฝันก่อนยกศาลพระภูมิอีก
ฝันสิบห้าตื่นมาสิบหก
อ่าเล่าอีกรอบหน่อยครับความฝันยังไง
ที่ดีเพราะว่าเรา สิบกว่าปีที่ผ่านมาและยี่สิบปีที่ผ่านมาไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักขนาดนี้เพราะช่วงเราทำถนนดีปุ๊บ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นเสียชีวิตหลายรายหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์เสียชีวิตไปห้าหกราย ทีนี้ก็ท่านนายกเทศมนตรีท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนาโชติก็เลยได้คุยกันกับท่านนายอำเภอว่าเรามาทำบุญ อุทิศบุญส่วนกุศลให้กับ ผู้เสียชีวิต บนทางหลวงก็เลยได้ดำเนินการในวันนี้ครับเวลาเก้าโมงสามสิบนาทีนะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเราสร้างศาลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำพิธี
เอาฝากโชคลาภ
ครับ
โชคลาภ
ท่านใดที่ มีโชคมีลาภนะครับเราได้จุดธูปนะครับเสี่ยงโชคนะครับ
เสี่ยงโชคดูครับ
ดูนะครับ
เสี่ยงโชคดูนะครับเสี่ยงโชคดูไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่ว่าให้เสี่ยง
ให้เสี่ยงเอานะครับเป็นแนว
เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ
ให้ดูว่าใครโชคดี
เพราะท่านนายกกิ่งการได้จุดธูปนะครับได้เลขนี้ครับ ได้เลขนี้นะครับ
สวยเนาะเลขเนี่ย
สวยนะครับเลขสวยนะครับก็น่าจะเป็น โชคดีของทุกท่านนะครับในวันที่หนึ่ง
โชคดีนะครับโชคดี
วันที่หนึ่งที่การนะครับ ครับ
เฮียพงษ์ชอบชอบพิเศษเลขตัวไหนชอบพิเศษเหรอมีมีชอบไหมพิเศษอ่ะ
เอ่อ ผมก็ว่าห้าเจ็ดนะครับสวย
ห้าเจ็ดสวยอ่ะ
ห้าเจ็ดสวยนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับเฮียครับผม
สิงหาหรือตุลานะ
ที่ที่ที่อุบัติเหตุที่เสียชีวิต
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นคุณแม่น้องเหมย
แม่น้องเหมยอยู่บ้านไหนครับบ้าน
อยู่บ้านสะดาวพัฒนาจ้ะ
บ้านสะดาวพัฒนา ลูกชายลูกสาวนะครับ
ลูกสาวจ้ะ
อ๋อ ตอนนั้นอุบัติเหตุเสียชีวิตกี่พร้อมกันกี่คนครับตอนนั้น
ของน้องเหมยเสียเมื่อวันเสาร์ วันที่เก้า
อ๋อ
เก้าตุลา
จ้ะ ก็แสดงความเสียใจด้วยเนาะ
สิงหาคมตอนนั้น
วันนี้รู้สึกยังไงครับได้มาทำบุญให้
ก็รู้สึก ยินดีกับ ทุกท่านที่มาให้เกียรติกับน้อง
อ๋อ
เสียชีวิต
จ้ะ
ก็เสียใจค่ะ
ก็เสียใจเนาะ
อ่าแม่มีพี่น้องกี่คนครับ
คุณแม่มีพี่น้องห้าคนค่ะ
พี่น้องคนคนที่เสียชีวิตคือคน
คนที่เสียชีวิตที่เป็นลูกใช่ไหมคะ
เป็นลูกเป็นลูกคนที่สามจ้ะ
คนที่สาม
เป็นลูกสาว
ลูกสาว
สาวคนเดียว
น้องน้อง
น้องอายุสิบห้าปีจ้ะ
สิบห้าปี
เรียนมสามอยู่ที่สังขะ
โรงเรียนมสามที่สังขะ
จ้ะ น้องมาเรียน
มาเรียน
เรียนเสริมนะวันเสาร์
วันเสาร์อาทิตย์มาเรียน
ช่วงอุบัติเหตุคือช่วงไหนคะช่วงช่วงเย็น
ช่วงประมาณเวลาสิบสี่กว่า
ก็ เป็นช่วงเวลา
ๆบ่ายสองกว่า
เลิก เลิกเรียนพอดีนะกลับบ้าน
ก็แสดงความเสียใจ ตอนนี้คดีก็เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรเนาะ
คดียังไม่เสร็จสิ้นจ้ะ เรียกสิ้นใหม่ยังไม่ได้
อ๋อ
ไกล่เกลี่ยสองครั้งแล้วเหลือครั้งที่สามยังไม่ไกล่เกลี่ย
ครับก็ให้กำลังใจตามกระบวนการยุติธรรมไปเรื่อยๆก็แล้วก็น่าจะดีขึ้นเนาะ อ่าสุดท้ายนี้แม่ขอฝากวันนี้มาร่วมงานก็มีตัวเลขมาฝากเนาะเป็นแนวทางให้เด้อ
น่าจะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ
เออมาทำบุญ
มาร่วมบุญ
ทำบุญให้น้องน้องเมยเนาะ
ค่ะน้องเมย
แล้วก็ได้เลขตัวนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืมตัวเลข อ่าสาธุสาธุอ่ะขอบคุณคุณแม่มากด้วยจ้ะ อ่าสวัสดีครับท่านสสครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านสส
วันนี้ก็ ฤกษ์ยามงามดีนะครับ วันที่ สิบแปด เวลาเก้าโมงกว่าครับ วันนี้ก็ได้ทำพิธี ตั้งศาล ตั้งศาลเจ้าเนาะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับ ผู้ผู้อยู่ ผู้อยู่ตรงนี้ ครับโดยเฉพาะ ตู้ยามทางหลวงดูแลประชาชน และก็ เพื่อ เป็นขวัญกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่ใช้เส้นทางถนนเส้นนี้ ได้ ได้มีความรู้สึกที่ดีที่ว่าอุบัติเหตุตรงนี้เกิดบ่อยครั้ง ทำให้เสียหายทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งชีวิตก็หลายรายนะครับ และก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้น ทีมงานที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็เลยมีความ มีความไม่สบายใจ ก็อยากให้ มีขวัญกำลังใจต่อกัน ก็เลยได้ได้มีวันนี้เกิดขึ้นก็โดยการร่วมกันบริจาคบูรณาการร่วมกันในการสร้าง จับสร้างแล้วก็ นิมนต์ เกจิอาจารย์มาเพื่อทำพิธีปลุกเสกสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพื่อ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ ใช้เส้นทางและผู้ได้ดูแลประชาชนเส้นทางตรงนี้ต่อไปนะครับ
สถานที่ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยล่าสุดนี้
ครับประมาณบ่
ตรงไหน
ล่าสุดนี้ก็ตรงที่แยกเลยครับ สอง อ่าห่างกันประมาณ ไม่ถึงเดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็ ล่าสุดนี่ไม่เกินสิบวันครับชนท้ายเสียชีวิตตรงหน้าปั๊ม ครับ ก็
ครับ
เกิดขึ้นบ่อยมากครับวันนี้ก็เลยทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ครับ
แล้วก็ตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมคะ
ครับมี
บางคนนะเขามาเล่าให้ฟังแต่ผมก็คิดว่าผมไม่มีอะไรหรอกนะ
ครับ
ผมอยู่ที่นี่มาสิบห้าปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็แล้วแต่คนนะเรื่องนี้ความเชื่อเราห้ามเขาไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ได้ท่านสสมาเป็นเกียรติเป็นประธานเป็นขวัญกำลังใจให้กับ
ครับ
ผู้ พี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนและชาวสังขะโดยเฉพาะญาติญาติที่
ครับ
ที่ที่มีคนเสียชีวิตวันนี้ท่านสสมาให้กำลังใจมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนในพื้นที่ตรงนี้ถ้านับจริงๆผมมาอยู่นี่สิบห้าปีนะผมว่าเป็นร้อยคนแล้ว
ครับ
เป็นร้อยคนร้อยศพ
ครับ
ห้าปีนี้
ร้อยร้อยร้อยนะบอก
ครับ
ครับเพราะเพราะเป็นเส้นทางหลักเนาะโชคชัยเดชอุดม ในการใช้บรรทุกสินค้าต่างๆรถราเยอะมากมายในเทศกาลแน่นครับ ครับ
ครับมี
ครับ
ภายภายภายหนึ่งปีหรือภาย
หนึ่งเอางี้ว่า
เฉพาะเดือนที่แล้ว
เดือนหนึ่งเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสามราย
ครับ
ต่อไปคงไม่มีแล้ว
ครับ ครับวันนี้เชิญส่วนราชการหน่วยงานพ่อแม่พี่น้องหรือผู้ปกครอง ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ได้มาทำบุญร่วมกันนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้
ครับมีอะไรจะฝากผู้ใช้รถใช้ถนนไหมครับในในส่วนที่เราทำนี้แล้วก็มีอะไรจะฝากไหม
ครับ ครับในส่วนของการ ตั้งศาลเพื่อ เซ่นไหว้บูชาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา ยึดติด ชีวิตจิตใจเราให้มีความรู้สึกว่าที่ดีต่อไปแต่สิ่งหนึ่งประการใดก็อยู่ที่ ความประมาท
ครับ
ถ้าเราลดความประมาทได้ อุบัติเหตุก็คงจะลดตามมานะครับ ครับส่วนมากก็มีแต่ฝ่าไฟแดงไม่รักษากฎจราจร ครับบางทีก็ ไฟดับ เพราะตรงนี้เส้นทางลงชันพอดีลงพอดีแล้วก็วิ่งเร็วมากกลางคืนรถวิ่งเร็วมากครับเส้นหลัก
ครับมีแต่ร้อยขึ้น
ครับ
เดี๋ยวฝากถามหัวหน้ากู้ภัยจุดสังขะครับ
ครับ
เป็นยังไงครับครับ
สาเสกงอ่ะ
ครับ
อุบัติเหตุเป็นไงบ้างครับ
กู้ภัยสาเสีย
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุเส้นสายสองสี่อย่างท่านสสนำเรียนกับพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ เพราะว่าการที่ไม่เคารพกฎจราจรก็สำคัญนะครับขับเร็ว เห็นบางทีเห็นไฟแดงแล้วไม่ ที่ผ่านมาเห็นไหมครับ ระหว่างไฟเหลืองกับไฟแดง ออกไปก่อนอย่างนี้ครับก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่ผ่านมาก็อาทิตย์หนึ่งเสียชีวิตห้าราย ที่ผ่านมานะครับเมื่อเดือนที่แล้วห้าราย
อืม
ก็ตรงหน้าปั๊มปตท สองนะครับก็สองรายแล้วมาตรงนี้อีกสองรายนะครับแล้วก็ไปทางเมื่ออย่างที่ท่าน หัวหน้าป้อมทางหลวงนะครับ ดาบคนหมวดคนสายกระสุนนะครับก็ได้นำเรียนไปแล้วว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เสียอีกหนึ่งรายอายุประมาณยี่สิบปีครับ บ้านลำหัก
ครับ
อุบัติเหตุนะครับพอเรามองไม่เห็นครับกลางคืนบางทีขับรถกลางคืนมองไม่เห็น มาด้วยความเร็วมองไม่เห็นก็ เสียชีวิตได้นะครับบางทีไม่ถึงเสียชีวิตก็บาดเจ็บได้ครับ ครับ
มีอะไรจะฝากผ่านท่านสสไหมครับสสอยู่หน้าสื่อแล้วมีอะไรจะฝากครับ มีอะไรจะฝากสสนะครับ
ไม่มีอะไรแล้วยกพระภูมิแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆแหละเนาะ
ครับขอบคุณท่านสสมากนะครับ
ครับครับโอเคครับผมมาดีครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ทุกท่านครับผม
ตอนนี้นี่สี่แยกไฟแดงสี่แยกสังขะ จราจรนี่แค่วันธรรมดานะ ครับถ้าเทศกาลนี่ติดกันยาวเป็นกิโล รถใช้เส้นทางนี้เยอะมาก
ที่อุบัติเหตุบ่อยจากมาจากทางนี้มาจากกรุงเทพหรือจากตรงไหน
ครับบอย ครับ
ส่วนมากเป็นอุบัติเหตุบ่อย
ก็สายสายตรงครับ
เห็น สงบสงบอย่างนี้นะดุนะครับ เห็นสงบสงบอย่างนี้ดุนะครับเนี่ยเดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้งนะ
<laughs> ดู
อ่า
แต่ต่อต่อไปไม่มีแล้วได้ตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่แล้วดูช่วยดูให้แล้ว
สาม
ดูทั้ง
คือเรา
ศาสตร์และศิลป์และศิลปะไสยศาสตร์ดูหมดทุกศาสตร์
คือคือเราเราทำทุกวิธีทางเพื่อความสบายใจ
<laughs> ตอนนี้ทำทุกศาสตร์ครับ
แต่ในส่วนหลักๆเลยอยากคืออยากขอร้องเลยนะขอร้องเลยว่าอย่าขับอย่าประมาทสองให้ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ
นี่พูดปั๊บย้อนสอนเลยนี่
อุบัติเหตุเกิด เกิดจากบุคคลเกิดจากคนมากกว่า
โอ้ ต่อหน้าต่อตาเลยพ่อ
พูดปั๊บย้อนสอนเลย
ผมบันทึกไว้แล้วครับเดี๋ยวแจกใบสั่งตามหลัง ครับเห็นแล้ว
ข่าววิทยาด้วยทั้งหมดเนี่ย
ครับวิทยาด้วย
เต็มกล้องเลยเมื่อกี้เนี่ย
ก็ดีเลยครับผมถึงบอกว่าอุบัติเหตุเกิดจากตัวบุคคลมากกว่านะครับมีอะไรมีสภาพฟ้าดินฟ้าอากาศรถถนนคนเพราะนั้นคนนี่คือสำคัญเลยครับต้องรักษากฎจราจรต้องไม่ประมาทสภาพร่างกายในการขับรถจะต้องพร้อมถึงจะขับได้มีใบขับขี่ให้ถูกต้องนะครับ อุบัติเหตุเกิดจากตรงนี้เกิดจากคนเกิดจากการประพฤติคนนี่แหละ เรื่องสายบุญมาถึงก็ลองมาไหว้มาขอพรดู
ครับ
จะรู้ว่าเจ้าพ่อตัวนี้ขลังไหม
คลังไหม
คลังโบ
คลังโบ
เมื่อกี้ หลวง
หลวงตามาเกต
หลวงตามหาขีดมอบเหรียญอามอบ
บอกพระ
มอบพระ
หลวงปู่สวง
บอก
หลวงปู่สวง
ครับ
รุ่นดวงดี ตอนนี้มีแต่ดวงดีแล้วต่อไปมีแต่ดวงดีไม่มีอุบัติเหตุแล้วเมื่อกี้เส้นไหว้หัวหมู
นี่ก็ของเก่านะครับ
ได้เลขด้วยเมื่อกี้สี่ห้าเจ็ด
นี่สี่ห้าเจ็ด
ครับ
องค์พระ
สี่ห้าเจ็ด
องค์พระพรหม
สี่ห้าเจ็ด
ครับ แต่อย่าไปเชื่อตามผมเลย